สวัสดีครับวันนี้กลับเร็วนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นปาล์ม เป็นไงบ้างครับสภาพใบ นะครับลูกรอบคอเลยนะครับ ไม่รู้จะเล่ายังไงเพราะว่าก็เห็นตามภาพนะครับเชิงประจักษ์ แน่นเลย ใบเขียว นะครับทะลายโต นะครับ ตามสูตรครูหยัด นะครับนู่น ชั้นบนก็ยังมีอยู่นะครับดอกอ่อน อันนี้ คอมแพคกาน่า นะครับ ประมาณ10 ปีแล้วนะครับต้นนี้ ก็เป็น ลูกอยู่ตลอดนะครับ ต้นนี้ สุราษฎร์2นะครับไม่เคยขาดคอนะครับสภาพใบเขียวมาก ลูก ทลายใหญ่มาก มึงนะทำไร <laughs> มาเลยลูกป้ามเรา อันนี้สุราษฎร์2นะครับ ต้นสูงหน่อยสูงกว่าคอมแพคกาน่านะครับใบเขียวต้นใหญ่ ทลายโต นะครับ สอบถามได้นะครับว่าใช้อะไร นะครับ จำปาดะก็เขียวนะครับ เป็นไงบ้าง พี่น้องที่เคารพ นะครับ สารอาหารชัดเจน นี่คือจำปาดะ เขียวแพ็ก นะครับส้มโอก็เขียวแพ็ก จำปาดะอีกต้นหนึ่งนะครับ เขียวเลย มาดูพริกนะครับ